Hey, Freedom Game บอกต่อไปกำก็กำช่วยเล่นในไลไลไม่ว่าไลไหนก็พอเขาจะยามพุ่งไป ใส่ไปให้สุดไม่ก็กลัวโดนนายค่ายนี้ก็ได้ยินเดียวจริงทุกเกม linerangers PVP โคตรใบ POG ก็ตึงมองเธอลุกทั้งแมป ROV มองสูงเอาไว้ชุดเลิกคม Call of Duty ยิงเหนือตึงถึง FDG ชอบแค่นี้เขาทำถึงโหลดเลยโหลดเลย ไม่ต้องเสียเวลามือใหม่ก็เก่งได้ แค่เทปต้องเกรงได้เพิ่ม service ตลอดเวลา แข่งใช้ FDG การันตีว่าตึงทุกเกม Freedom Gameing ก็ช่วยที่คุณต้องลอง ฝั่งนู้นได้เจอรับรองว่าสยอง อยากลองต้มลากเดินลองให้ run like kick one Freedom Gaming พาคุณเธอเชิญทุกวัน Freedom Gaming พาคุณทะยานทุกแรง Freedom Gaming พาคุณทะยานทุกแรง Freedom Gaming พาคุณทะยานทุกแรงค่ายนี้เขาได้ยินเหนียวจริงทุกเกม linerangers PVP คอกไร PLB ก็ตึงมองเธอได้ลุกทางแมป ROV มองสูงเราสวยนับคม Call of Duty ยิงหัวตึงกัน FDG ชอบแค่นี้เขาทำฉันโหลดเลยโหลดเลย ไม่ต้องเสียเวลาไม่ไหวก็เก่งได้ แค่ทิกต้องก็เล่นได้พร้อม service ตลอดเวลาเฟรงชัย FDG การันตีว่าตึงทุกเกม Freedom Game ช่วยที่คุณต้องลอง ฝั่งนู้นได้เจอรับรองว่าสยอง อยากโปยต้มร้อนแน่นอนไม่เคีย